เสื้อคลุมสีดำของไบ คาโยไหลเหมือนน้ำอย่างรวดเร็วและหายไปภายในร่างกายโดยไม่มีเสียงหรือร่องรอย เผยให้เห็นร่างกายที่กล้าหาญและมุ่งร้ายของเขา เขาสวมชุดเกราะโลหะผสมสีเขียวมีเกล็ดเป็นโครงสร้าง ชั้นและชั้นของเกล็ดรวมกันและใบหน้าของเขาก็ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีเขียวเช่นกัน ไม่มีผมสักเส้นบนศีรษะ มีแต่ผิวหนังสีเขียวหน้าผากของเขามีส่วนโค้งที่แปลกประหลาด คมจนเกือบเหมือนใบมีดทั้งตัวของเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าเขียวไปหมด บนหลังของเขา เขาถือมีดต่อสู้สองเล่มไขว้กันเสียงดังกราวการวาดอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าของเขาสร้างภาพลวงตาชวนฝัน ในเวลาเดียวกันด้วยมีดในมือ เขาปัดป้องการโจมตีด้วยดาบเงินนั้น ทำให้มันช้าลงทันทีภายในห้องควบคุมยานจักรวาล ผ่านเครื่องจำลองภาพภายนอก หลัวเฟิงสามารถเห็นการแลกเปลี่ยนระหว่างคนทั้งสองได้อย่างชัดเจน เมื่อไปกาหลัวเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเขา หลัวเฟิงตกใจมากตระกูลดาบ จากหน้าจอของแผงควบคุมปีศาจบาบาตกใจตระกูลดาบ หลัวเฟิงกล่าวด้วยความตกใจใช่แล้วตระกูลดาบคนคนนี้ ลักษณะของเขาดูเหมือนจะเข้ากับตระกูลดาบเผ่าดาบ เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อเสียงและมีชื่อเสียงมาก ในขั้นต้นดาวเคราะห์เผ่าดาบเป็นดาวเคราะห์ดั้งเดิม อย่างไรก็ตาม แม้ว่าพวกเขาจะเป็นดาวเคราะห์ดั้งเดิม แต่เมื่อถูกค้นพบโดยอาณาจักรวาล พวกเขามีโดเมนลอดและ12จักรวาลอยู่แล้ว ระดับคนในเผ่าดาบตราบเท่าที่พวกเขาบรรลุวุฒิภาวะ พวกเขาจะกลายเป็นนักท่องดวงดาวนี่เป็นดาวเคราะห์ที่แข็งแกร่งมากอย่างไรก็ตาม เนื่องจากพวกเขาไม่ได้พัฒนาเทคโนโลยีของพวกเขา พวกเขาจึงไม่มียานจักรวาล และด้วยเหตุนี้ผู้คนในเผ่าดาบจึงยังคงอยู่บนโลกของพวกเขาเสมอ และหลังจากเข้าสู่จักรวาลแล้วพวกเขาก็เติบโตขึ้นอย่างช้าๆ ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่จักรวาล พวกเขามีประสบการณ์และประเพณีของนักสำรวจ สมาชิกที่เป็นผู้ใหญ่ทุกคนต้องสำรวจและเสี่ยงชีวิตบนโลกใบนี้และหลังจากเข้าสู่จักรวาล สมาชิกกลุ่มที่ครบกำหนดทุกคนจะได้สำรวจจักรวาลและผ่านภารกิจความเป็นหรือความตายดูเหมือนคนในเผ่าดาบจะไม่สนใจเรื่องอำนาจหรือความหรูหรามากนัก ดูเหมือนพวกเขาจะไล่ตามเส้นทางของการแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น บางคนจะกลายเป็นสาวกของนักรบอย่างแท้จริง หรือไปที่พลังอื่นเพื่อเรียนรู้เทคนิค สิ่งนี้ทำให้นักรบที่แท้จริงหลายคนในกลุ่มดาบในประวัติศาสตร์ของตระกูลดาบ เทพอมตะ เซกเตอร์ลอด พวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นั่น ดังนั้นเผ่าดาบจึงเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อเสียงมากในเผ่าพันธุ์มนุษย์ของจักรวาล บาบาต้าอธิบายอย่างละเอียดโอ หลัวเฟิงค่อนข้างตกใจนักท่องดวงดาวเมื่อโตเต็มที่ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ นั้นไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งเกินไป อย่างไรก็ตาม ตระกูลนักดาบ สาเหตุที่ทำให้พวกเขามีชื่อเสียงเช่นนี้คือบุคลิกของพวกเขา บาบาต้ากล่าวว่า เพราะความมุ่งมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลง พวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง บุคลิกและคุณลักษณะนี้อยู่ในกระดูกของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างนักรบที่ทรงพลังมากมายในขณะที่หลัวเฟิงตกตะลึงกับเผ่าดาบ ในเวลาเดียวกันในอวกาศดีแฟนระดับ 9 ของจักรวาลก็เข้าร่วมในการต่อสู้อย่างบ้าคลั่งกับไปกาหลัวดีแฟน ยืนอยู่ในอวกาศเพื่อควบคุมอาวุธวิญญาณของเขาลมรุนแรงสีเขียวล้อมรอบสภาพแวดล้อมของไปกาหลัวทำให้ร่างกายของเขาดูพร่ามัว มีดต่อสู้ทั้งสองเล่มของเขามีความเร็วถึงขีดจำกัดแล้ว ผสมกับลมที่รุนแรง ก่อตัวเป็นพายุใบมีดอย่างต่อเนื่องกริงกริงกริงใบมีดส่วนโค้งนั้นปะทะกับใบมีดสีขาวเหมือนหิมะครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้ใบหน้าของดีแฟนเผยให้เห็นความตกใจ เห็นได้ชัดว่าชายเผ่าดาบเป็นเพียงจักรวาลระดับ 8 อย่างไรก็ตาม อาศัยมีดสองเล่มนี้เขาสามารถป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธวิญญาณของเขาได้ทั้งหมดมีด100เล่ม ไปกาหลัวตะโกนอย่างมุ่งร้ายลือลั่นใบมีดสีขาวราวหิมะจำนวนมากทับซ้อนกัน ก่อตัวเป็นพายุใบมีดที่ปกคลุมพื้นที่โดยรอบกลืนกินตีฟานอย่างรวดเร็ว ด้วยเสียงเป้ง คลื่นใบมีดขนาดใหญ่กระแทกลงมาที่เขา ใบหน้าของตีฟานซีดหืม ไปกาหลัวแสดงความตกใจดีแฟนสามารถป้องกันการโจมตีครั้งสุดท้ายของเขาได้ไอ้สารเลวนี้ ตีฟานหรี่ตา ตะโกนมีดคัตเตอร์วิญญาณการโจมตีด้วยวิญญาณไร้รูปร่างก่อตัวเป็นใบมีดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าในทันที แทงผ่านจิตสำนึกของไปกาหลัวอย่างรวดเร็วจิดวงตาของไปกาหลัว ดูเหมือนจะหรี่ลงเล็กน้อยก่อนที่จะฟื้นตัวขึ้น จ้องไปที่ดีแฟนอย่างเอาเป็นเอาตายเขาบล็อกมันจริงๆ ตีฟานตกใจมากภายในยานจักรวาล หลัวเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาเขาบล็อกมันจริงๆ ดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกายไปกาหลัว นี้เป็นอัจฉริยะที่แท้จริงจักรวาลระดับ 8 สามารถพึ่งพาสองใบมีดเพื่อสกัดกั้นอาวุธวิญญาณของจักรวาลระดับ 9 ได้ ในตัวมันเองนั้นเหลือเชื่อมาก อย่างไรก็ตามในตอนนั้นหลัวเฟิงเป็นเพียงคำชมเท่านั้น ไม่ได้ตกใจจนเกินไป เนื่องจากทักษะที่แท้จริงของดีแฟนไม่ได้อยู่ในการควบคุมอาวุธวิญญาณ เขาจึงเก่งที่สุดในการโจมตีวิญญาณควบคู่ไปกับการฝึกฝนเทคนิคเครื่องตัดวิญญาณ แม้ว่าเขาจะจับมันแทบไม่ได้ แต่พลังของมันก็น่าตกใจนักอ่านวิญญาณจักรวาลระดับ 9 ปลดปล่อยเครื่องตัดวิญญาณ และแท้จริงแล้วมันถูกขัดขวางโดยจักรวาลระดับ 8 จิตตานุภาพที่น่าตกใจบนหน้าจอ ปีศาจตะโกนอย่างตื่นเต้นจิตตานุภาพของเขาน่าตกใจเกินไป ไปกาหลัวคนนี้เป็นนักสู้จักรวาลระดับแปดและเป็นนักอ่านวิญญาณระดับแปดจักรวาลด้วย อย่างไรก็ตามพลังของเครื่องตัดวิญญาณของดีแฟนนั้นยิ่งใหญ่มาก แม้แต่คู่ต่อสู้ระดับเดียวกันก็ยัง พบว่ามันยากที่จะปิดกั้น แต่เขาก็จัดการมันได้จริงๆจิตตานุภาพ เขามีจิตตานุภาพที่เหลือเชื่อและน่าตกใจ ปีศาจกล่าวว่าหลัวเฟิงเร็วเข้า ใช้ตราประทับวิญญาณธาตุและรักษาเขาไว้ เขาจะเป็นทาสที่พิเศษยิ่งกว่าติฟานอย่างแน่นอนเก็บเขาไว้ หลัวเฟิงตกใจมากถ้าทุกคนต้องได้รับการพิจารณาอย่างมากก่อนฉันรับประกันได้เลยว่าเขามีมาตรฐานของนักสู้ขวานศึกแน่นอน แม้จะเทียบกับอาจารย์ของเขา ถ้าพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกัน อาจารย์ของเขาหนวหลันซานอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาด้วยซ้ำปีศาจบาบาต้าร้องโหยหวน โดเมนของเขาแข็งแกร่ง ทักษะการใช้มีดของเขาทรงพลัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีความหมายอะไรมากนัก แต่ความมุ่งมั่นที่น่าตกใจของเขา มันแสดงให้เห็นว่าเขามีความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งมาก เขามีศักยภาพและสร้างนักรบที่แท้จริงได้อย่างแน่นอน เช่น ตราบใดที่คุณเลี้ยงดูเขาอย่างดี ลู่เฟิง โอกาสเหล่านี้หายากมาตรฐานนักสู้ขวานศึกก้าวสู่อาณาจักรลอด พวกเขายังมีโอกาสสูงถึง 50% ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยจิตตานุภาพอันน่าตกตะลึงของเขา พร้อมด้วยเทคนิคของยันโม พลานิตการก้าวเข้าสู่ระดับลอดของโดเมน มีโอกาสที่สูงขึ้นไปอีก บาบาต้าตะโกน และคุณยังขาดทาสนักสู้หลัวเฟิงพยักหน้าดีแฟนเชี่ยวชาญในการโจมตีวิญญาณลูกน้องของเขา เขาขาดทาสนักสู้จริงๆในที่ว่างอพลังโจมตีวิญญาณของคุณแข็งแกร่งมาก ดวงตาของไปกาหลัวเย็นชา เขากัดฟันและตะโกนว่า อย่างไรก็ตาม ผู้ชนะสุดท้ายจะเป็นฉันหรือลั่นเคลื่อนไหวภายในกระแสลมที่รุนแรง ร่างของไปกาหลัวลอยขึ้นและกลายเป็นแนวโค้ง ลมบ้าสีเขียวรอบตัวเขาปกคลุมดาบทั้งสองเล่มที่ฟันเข้าหาดีแฟนอย่างบ้าคลั่ง ใบมีดบรรจุพลังงานทางพันธุกรรม ความแข็งแกร่ง พลังจิตตานุภาพ และพวกมันทั้งหมดมีความสามัคคีในระดับที่สมบูรณ์แบบเบลดวัฏจักรมีความบ้าคลั่งอยู่ในดวงตาของไปกาหลัว ใบมีดทั้งสองกลายเป็นแสงสีขาวราวกับหิมะสองดวง ตัดเข้าหาดีแฟนอย่างบ้าคลั่ง พวกมันดูเหมือนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและต่อเนื่อง ก่อตัวเป็นวัฏจักรแสงขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว กดดันดีแฟนชี้ อาวุธวิญญาณกระเด็นออกไปและดีฟานก็กระอักเลือดออกมา ดวงตาของเขาฉายแววแห่งความสงสาร และเขาได้ปลดปล่อยเทคนิคขั้นสุดท้ายที่เจ้านายของเขาหลัวเฟิงเตรียมไว้สำหรับเขาเผิงแสงสีน้ำเงินเข้มกระแทกและทำลายวงกลมแสงอย่างรวดเร็ว ทำให้แสงจำนวนมากที่ใบมีดก่อตัวแตกสลาย สิ่งนี้ทำให้แสงสีน้ำเงินเข้มสะท้อนกลับเช่นกัน เศษที่ดูเหมือนแตกและเล็กแก่นแท้ของทองแดงผสมเศษ เศษที่แหลมคมมหาศาลนี้ก่อตัวเป็นเส้นโค้งและมุ่งหน้าไปยังไปกาหลัวไว้ชีวิตเขา คำสั่งดังก้องอยู่ในจิตสำนึกของดีแฟนรอยประทับวิญญาณที่แทรกซึมเข้าไปในจิตวิญญาณ นั่นคือการเชื่อมต่อของหลัวเฟิงกับดีแฟนเพื่อให้สามารถสื่อสารได้โดยตรงผ่านจิตสำนึกของพวกเขา เช่นเดียวกับAI ที่สื่อสารกับมนุษย์ หรือเหมือนเถาวัลย์ที่ติดต่อกับเมฆด้วยจิตสำนึกของหลัวเฟิงชิแสงสีน้ำเงินเข้มก่อตัวเป็นวงโค้งและเฉือนแขนทั้งสองข้างของไปกาหลัวในทันที พวกมันแยกออกและดาบของเขาก็ร่วงลงมามีความเงียบงันในอวกาศ ซากเรือกระจัดกระจายและลอยอยู่ในระยะไกล ร่างของเต๋อเหวินระดับจักรวาลยังคงลอยอยู่ในอวกาศอันไกลโพ้น และไปกาหลัวยืนนิ่งอยู่ในอวกาศทำลายAI ของเขา หลัวเฟิงออกคำสั่งหืดแสงสีน้ำเงินเข้มตัดผ่านแขนของไปกาหลัว ทำลายAI ทันที และไปกาหลัวก็จ้องไปที่ดีแฟนที่อยู่ห่างไกล สื่อสารอย่างเคร่งขรึมว่า ทำไมคุณไม่ฆ่าฉันมันเป็นคำสั่งจากเจ้านายของฉัน ตีฟานมองไปที่เขาผู้เชี่ยวชาญ ไปกาหลัวย่นคิ้วประตูห้องโดยสารของยานจักรวาลรูปทรงจานที่อยู่ไกลออกไปเปิดออก และเงาของมนุษย์ก็ลอยออกมา มันคือเถาวัลย์ที่ติดต่อกับเมฆที่สวมชุดของหลัวเฟิงหลัวเฟิง ไปกาหลัวรีตาใบคาลัว คุณแพ้แล้วหลัวเฟิง มองไปที่ไปกาหลัว ข้างหน้าเขาแม้ว่าเนื้อข้อมือของเขาจะถูกเฉือนออก แต่มันก็กำลังสร้างใหม่ อย่างไรก็ตาม เขาจ้องไปที่หลัวเฟิงอย่างหนัก เห็นได้ชัดว่ามันชัดเจนสำหรับเขา การแพ้ของเขาครั้งนี้คือความพ่ายแพ้อย่างที่สุดฉันไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะมีธาตุจักรวาลระดับ 9 ครูของฉันเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน เธอยังมีอาวุธเบาระยะไกลเกรดโฆษณาอีกด้วย ฉันแพ้ราบคาบแล้ว ไปกาหลัวหัวเราะอย่างเย็นชา หลัวเฟิง ฆ่าฉันถ้าคุณต้องการ เมื่อมีทาสของคุณอยู่ที่นี่ ฉันไม่มีความขัดขืนเลย ในพื้นที่นี้ ฉันก็ไม่มีที่ให้หนีไปเช่นกันพื้นที่อันกว้างใหญ่ ไม่มีเรือ เขาจะหนีไปไหนได้ ฉันคิดถึงคุณมากหลัวเฟิงมองไปที่ไปกาหลัว ตอนนี้ฉันจะให้คุณสองทางเลือก ทางเลือกหนึ่งคือการรับใช้ฉัน อีกทางเลือกหนึ่งคือการตายรับใช้หรือตาย คุณเลือกได้ หลัวเฟิงมองไปที่เขาให้บริการคุณ ฮ่าฮ่าไปกาหลัวหัวเราะเสียงดัง ลู่เฟิงล้อเล่นเหรอ แค่คุณพังระดับดาราต้องการให้ฉันรับใช้คุณ ถ้าเป็นคนหัวล้านขอให้ฉันรับใช้เขา ฉันยังถือว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆ เทคนิคสุดท้ายนั้นเอาชนะฉันได้อย่างง่ายดายแต่คุณพังระดับดารา อยากให้ผมบริการคุณ ไปกาหลัวส่ายหัวคิดให้ดีก่อนตอบเสียงของหลัวเฟิงเย็นชา ทันทีที่คุณปฏิเสธ นั่นหมายถึงความตาย เมื่อคุณตาย ทุกอย่างจะเป็นโมฆะ นักรบของคุณฝัน ไม่ว่าคุณกำลังไล่ตาม ไม่มีอะไรฉันจะขอเป็นครั้งสุดท้าย หลัวเฟิงพูดอย่างเย็นชาตายหรือยอมจำนน หลัวเฟิงจ้องมองไปกาหลัวภายในพื้นที่อันกว้างใหญ่ มีเงาของมนุษย์สามคนยืนอยู่ในอวกาศหลัวเฟิง เจ้าต้องการฆ่าเขาจริงหรือ เสียงของบาบาต้าดังก้อง เขามีศักยภาพและฝีมือของนักรบแน่นอนฮึ่มฉันชื่นชมกระดูกสันหลังของเขา แต่ฉันจะไม่คร่ำครวญและขอร้องให้เขายอมจำนน ในเมื่อเขามาเพื่อฆ่าฉันเดิมที ฉันควรจะฆ่าเขา หลัวเฟิงแสดงออกอย่างเย็นชา ฉันชื่นชมเขา ให้โอกาสเขายอมจำนน แต่ถ้าเขาปฏิเสธฉันจะฆ่าเขา การสร้างนักรบที่แท้จริง อย่าแม้แต่จะพูดถึงการสร้างนักรบที่สมบูรณ์ในตอนนี้ เช่น เซกเตอร์ลอร์ดหรืออมตะมีมากมายในจักรวาลอันกว้างใหญ่หลัวเฟิง มองไปที่ไปกาหลัวเพื่อรอคำตอบของเขาไปกาหลัวยืนอยู่ในอวกาศ คิ้วของเขาย่นทันทีที่คุณปฏิเสธนั่นหมายถึงความตาย เมื่อคุณตาย ทุกสิ่งจะว่างเปล่า สิ่งที่คุณไล่ล่า ความฝันของคุณ ทุกสิ่งจะหายไป คำพูดของหลัวเฟิงดังก้องอยู่ในใจของเขา ทำให้เขาหวนนึกถึงการต่อสู้ของเขาในตอนนั้น โดยไม่รู้ตัวดาวเคราะห์ที่สวยงาม บ้านของเขาแม่น้ำที่กว้างและไหลเชี่ยวกรากนั้น เขาเคยเห็นมันมานับครั้งไม่ถ้วนในความฝันคุณปู่ ผมจะไปแล้วเมื่อฉันกลับมา จะเป็นวันที่ชื่อของฉันโด่งดังในวิหาร ฉันจะทำให้เผ่าไอรอนสโตนเมาน์เทนภูมิใจในตัวฉันอย่างแน่นอนในคืนที่มืดมนนั้น ไบกาลูในวัยหนุ่มได้บอกลาปู่ของเขา และเริ่มต้นการเดินทางอันยาวนานของเขาออกจากบ้านของเขา และเข้าสู่จักรวาลคลื่นแห่งการผจญภัยในกาแล็กซี ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากชมนัวหลานชานในฟุตเทจการต่อสู้จากสมรภูมิสมรภูมิสมรภูมิ เขายกย่องนัวหลานชานนัวหลันชานเป็นกลุ่มที่สนับสนุนสงครามที่ชัดเจน ตั้งแต่วินาทีที่เขากลายเป็นสาวก เขาต้องอดทนต่อการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตาย และไปกาหลัว ต่อสู้อย่างหนักหน่วงและกลายเป็นกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาคนอื่นๆ อย่างรวดเร็วทะลุมิติสู่จักรวาลมีโดเมนเป็นของตัวเองสร้างเทคนิคการใช้มีดของเขาเอง เส้นทางแห่งการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จนถึงจุดที่ครูเก่าของเขา นัวหลันชาน ไม่สามารถสอนเขาได้ ประสบการณ์การต่อสู้ทักษะและอื่นๆ เทียบได้กับอาจารย์ของเขากลายเป็นหนึ่งในตระกูล นัวหลันชานที่มีสถานะคล้ายกับตัว นัวหลันชานเองอย่างไรก็ตาม เขาไม่เคยผ่อนคลายมักจะคลุมด้วยเสื้อคลุมสีดำ มุ่งความสนใจไปที่เทคนิคของเขา ขอบเขตของเขาวัดวิหารตระกูลดาบไปกาหลัวคำรามภายใน ฉันไปกาหลัวต้องมีชื่อของฉันในวัดนั้น ฉันต้องทำให้กลุ่ม Iron Stone Mountain ภูมิใจในตัวฉัน ฉันจะกลายเป็นตำนานในหมู่กลุ่ม Iron Stone Mountain ของ Sword Clan วิหารของตระกูลดาบผู้ชายทุกคนในตระกูลนักดาบ นี่คือความสำเร็จที่พวกเขาใฝ่ฝันมากที่สุด การสลักชื่อในวิหารนั้นเป็นความภาคภูมิใจที่สุดของพวกเขา แต่การจะสลักชื่อคนคนหนึ่งขึ้นมานั้นยากจริงๆ เนื่องจากจำนวนนักรบเพิ่มมากขึ้น เงื่อนไขที่จำเป็นในการสลักชื่อจึงยากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงยุคอบอริจิน คนคนหนึ่งต้องไปถึงระดับจักรวาลจึงจะลุกขึ้นได้หลังจากที่กลุ่มโซลเข้าสู่จักรวาล มันก็ได้เลื่อนระดับเป็นโดเมนลอร์ดและเมื่อไม่กี่ร้อยล้านปีก่อน มันก็เพิ่มขึ้นเป็นระดับเซกเตอร์ลอร์ดอีกครั้ง แม้แต่ในตระกูลโสดก็ยังใช้เวลานานกว่าชื่อจะได้รับการจารึกไว้ นับเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาการสลักชื่อหมายถึงการเป็นหนึ่งในตำนานของตระกูลดาบ จารึกชื่อของฉันและกลายเป็นตำนาน ไปกาหลัวเงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปที่ชุดเกราะสีแดงเข้มของเยาวชนเจ้าพิจารณาดีแล้ว หรือหลัวเฟิงจ้องมองไปกาหลัวอย่างเย็นชา ยอมหรือตายหือไปกาหลัวคุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้นที่ตรงกลาง ก้มศีรษะลง ตระกูลดาบไปกาหลัวแสดงความเคารพต่อท่านลอร์ด หลัวเฟิงเลิกคิ้วเมื่อพลังของลอร์ดมีมากเกินกว่าข้า ข้าจะต้อนรับเขาอย่างเต็มใจในฐานะเจ้านาย ไปกาหลัวพูดด้วยความเคารพ และตอนนี้ฉันเต็มใจที่จะเป็นหนึ่งในทหารของลอร์ด ผู้คุ้มกันทหารคุ้มกัน หลัวเฟิงมองไปกาหลัวอย่างแปลกประหลาด เรียกฉันว่าอาจารย์เดี๋ยวนี้ไปกาหลัวย่นคิ้วฮ่าฮ่าหลัวเฟิงหัวเราะดังลั่นไปทั้งจักรวาลดังก้องหลัวเฟิงหายตัวไปพร้อมกับการเคลื่อนไหว ภูเขาขนาดมหึมาเหมือนสัตว์ร้ายปรากฏขึ้นในอวกาศ ลำพังแค่ตาชั่งก็ใหญ่กว่าตัวทั่วไป ขอบคมเหมือนมีด ความยาวทั้งหมดเกิน 6 กิโลเมตร ที่น่าตกใจ กรงเล็บสี่อันยาว 2-3 กิโลเมตร เกือบจะเหมือนเสาในตำนานที่ค้ำจุนสวรรค์หางยาวนั้นโบกไปมาในอวกาศหัวของมันใหญ่โต เกือบจะเหมือนภูเขา ดวงตาสีทองเข้มของมันมองลงมายังจุดเล็กๆของไปกาหลัวทองทอง ไปกาหลัวเบิกตากว้าง สัตว์เขาทองค่ะ ฉันเองเสียงที่ทรงพลังเต็มไปด้วยพลังงานพันธุกรรมจำนวนมากที่แทรกซึมผ่านอวกาศ ระลอกคลื่นของพลังกระจายไปทั่ว ก้องอยู่ในหูของไปกาหลัวลือลั่นสัตว์ร้ายเขาทองหายไปและหลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้น ดูเหมือนว่าจะหัวเราะเยาะไปกาหลัวลือลั่นหลัวเฟิงหายตัวไปและสัตว์ร้ายเขาทองขนาดมหึมาก็ปรากฏตัวอีกครั้งในอวกาศคุณเข้าใจไหม เสียงของสัตว์ร้ายเขาทองดังฟ้าร้อง สายตาของเขาเฉียบคมและจ้องมองตรงไปที่ไปกาหลัว เป็นไปไม่ได้เลยที่จะพูดในอวกาศได้ แต่ด้วยสื่อพลังงานพันธุกรรมจำนวนมาก ประกอบกับพลังงานพันธุกรรมจำนวนมหาศาลจากสัตว์เขาทองเสียงของมันจึงดังก้องไปทั่วอวกาศคุณคือ ไปกาหลัวตกใจมาก ดังนั้นทั้งหมดนี้ในขณะที่หลัวเฟิงเป็นสัตว์เขาทองพูดให้ถูกก็คือ หลัวเฟิงสัตว์ร้ายเขาทองหายไป และหลัวเฟิงยืนอยู่ในอวกาศและจ้องมองไป กาหลัวก่อนที่เขาจะสั่งให้ตีฟานทำลายคอมพิวเตอร์ควอนตัมของไป กาหลัว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เขาเปิดเผยความลับของสัตว์ร้ายเขาทองต้องถูกเก็บ ดังนั้นเขาจึง ประมาทไม่ได้ สำหรับการเปิดเผยร่างของมันก็เพื่อปลดปล่อยวิญญาณธาตุประทับตรา ในเมื่อเป็นเช่นนี้ นี่มันไปกาหลัวสั่นสะท้านอย่างมาก มองไปที่หลัวเฟิง เจ้าจะแข็งแกร่งกว่าข้าข้ายอมรับ อย่างไรก็ตามสัตว์อสูรเขาทองในตอนนี้ก็ยังอ่อนแอกว่าข้าในตอนนี้อ่อนแอกว่าคุณ หลัวเฟิงหัวเราะไปกะหลัว แม้แต่ข้าก็ไม่คู่ควรกับนายเลย เจ้าน่ะเหรอ เจ้าจะกลายเป็นกระสอบทรายดีแฟนหัวเราะอย่างเย้ยหยันผ่านพลังงานทางพันธุกรรมที่อยู่ด้านข้างอะไร ไปกะหลัวส่ายหัว เป็นไปไม่ได้ลองดูแล้วจะรู้ หลัวเฟิงเม้มริมฝีปากและยิ้มดังก้องหลัวเฟิงหายตัวไป และสัตว์ร้ายเขาทองก็ปรากฏตัวอีกครั้งในอวกาศ ปัจจุบันสัตว์ร้ายเขาทองได้มาถึงระดับ 6 ของจักรวาลแล้วประมาณเดือนธันวาคมเมื่อ 2 ปีที่แล้ว อสูรเขาทองได้ทะลุทะลวงไปถึงระดับจักรวาลถึงตอนนี้สิ้นเดือนตุลาคมก็รวมเวลาได้ 20 เดือนแล้ว ภายใน 20 เดือนนี้ เนื่องจากเขามีความมั่งคั่งจำนวนมาก เขาสามารถซื้อโลหะที่มีราคาแพงและมีค่าได้ ทำให้โลกภายในเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อย่างไรก็ตาม แม้แต่ประสิทธิภาพที่เหมาะสมและการจัดกลุ่มโลหะในระดับจักรวาลก็สามารถเพิ่มอัตราได้เท่านั้น ถึง 56 ครั้ง 56 ครั้ง 20 เดือน วิวัฒนาการปกติจะใช้เวลา 93 ปีสัตว์เขาทองในช่วงระดับดาราขั้นที่ 1 ถึง 3 ต้องใช้เวลา 1 ปีครึ่งด่านที่ 4 ถึง 6 ทุกด่านใช้เวลา 2 ปี รวมเป็น 6 ปีขั้นที่ 7 ถึง 9 ทุกขั้นต้องใช้เวลา 12 ปี รวมเป็น 36 ปีและขั้นที่ 9 ถึงระดับจักรวาลต้องใช้เวลากว่า 50 ปี ระยะเวลาระดับดาราทั้งหมดเกือบ100 ปีและต้องใช้ระยะเวลาระดับจักรวาลเกือบ 1,000 ปีขั้นที่ 1 ถึง 3 ใช้เวลาประมาณ 15 ปีขั้นที่ 4 ถึง 6 ทุกขั้นต้องใช้เวลา 20 ปี รวมเป็น 60 ปีขั้นที่ 7 ถึง 9 ขั้นละ 120 ปี รวมเป็น 360 ปีและในที่สุดจักรวาลขั้นที่ 9 ก็เข้าสู่ขั้นโดเมนลอร์ดซึ่งต้องใช้เวลากว่า 500 ปีนี่คือความเร็วในการวิวัฒนาการและด้วยการจัดกลุ่มที่เหมาะสมของหลัวเฟิง การวิวัฒนาการตามปกติจะใช้เวลา 93 ปี ขณะนี้สัตว์ร้ายเขาทองอยู่ที่จุดสิ้นสุดของจักรวาลระดับ 6 แล้ว ในฐานะอัจฉริยะและสัตว์อสูรเขาทองที่มีพรสวรรค์อย่างมาก ระดับดารา 7 มันก็มีความสามารถในการฆ่านักสู้ดาราระดับ 9 อยู่แล้วในที่ว่างงอเหมือนภูเขาสีดำขนาดมหึมา สัตว์เขาทองโบกกรงเล็บอย่างดุเดือด และปลายกรงเล็บทุกอันก็เหมือนมีดต่อสู้ขนาดใหญ่ที่แกว่งไปที่ไปกาหลัวคำราม ไปกาหลัวคำราม ลมสีเขียวพัดไปรอบๆตัวเขา ไหลไปพร้อมกับการรวบรวมพลังงานทางพันธุกรรมของเขา มีดต่อสู้สองเล่มกลายเป็นคลื่นพายุใบมีดที่สูง 10 เมตร ปะทะโดยตรงกับกรงเล็บของอสูรเขาทองลือลั่นระลอกคลื่นปะทะกันระเบิดออก พลังมหาศาลของคลื่นกลายเป็นระลอกคลื่นที่ทรงพลังอย่างน่าตกใจที่กระจายไปทุกทิศทุกทาง กระแทกและเขย่าศพของเต๋อเหวินที่อยู่ห่างไกล และส่งเศษซากเรือจำนวนมากไปสู่ความยุ่งเหยิงคุณไม่เลว เสียงของสัตว์ร้ายเขาทองดังกึกก้อง เกือบจะเหมือนพระเจ้าดังก้องเขาทั้งสามของสัตว์อสูรเขาทองเปล่งแสงที่เจิดจ้า จากนั้นแสงสีทองก็ไหลอย่างรวดเร็วผ่านรอยสลักสีทองที่แปลกประหลาดทั่วร่างกายของสัตว์อสูรเขาทอง ปีกที่เป็นเกล็ดกรงเล็บเขา หรือแม้แต่หางของมันก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด แม้แต่เกล็ดดูเหมือนจะควบแน่นเข้าด้วยกัน กรงเล็บของมันก็แหลมคมยิ่งขึ้น1 ใน 3พรสวรรค์ตามธรรมชาติ เสริมความแข็งแกร่งพลังของสัตว์ร้ายเขาทองเพิ่มขึ้นอย่างมากในทันทีดังก้อง ดังก้อง ดังก้อง สิ่งที่เห็นได้คือกรงเล็บที่เกือบจะเหมือนเสาสวรรค์ที่กระทืบและข่วนลง ภายใต้ความแข็งแกร่งของมัน พลังที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ทำให้ไปกาหลัวไม่สามารถป้องกันได้เลยหอนสัตว์เขาทองร้องโหยหวนอย่างตื่นเต้นเวง เวง เวงสัตว์เขาทองเริ่มปล่อยระลอกคลื่นแปลกๆ สิ่งที่แปลกประหลาดคือร่างกายของมันหดตัวลงอย่างรวดเร็ว เกล็ดทุกส่วนหดตัวลง และในขณะเดียวกันโครงสร้างของเกล็ดเองก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไป กระดูกของมันก็หดตัวเช่นกัน สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัตว์ร้ายที่ยาว 6 กิโลเมตร กลับหดเหลือเพียง 2-3 กิโลเมตร ความหนาแน่นของมันเพิ่มขึ้นอย่างมาก กระดูกสัตว์มีกระดูกสันหลังมีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดเขาทั้งสามอันบนหัวก็หดลงเช่นกัน ความหนาแน่นของมันมากขึ้นกว่าเดิมเช่สัตว์เขาทองทั้งตัวจากความยาวลำตัวกว่า 6 กิโลเมตร ได้หดตัวลงเหลือเพียง 3 กิโลเมตรเทพสถานโลก ขั้นที่ 1หลังจากขั้นที่ 1เชี่ยวชาญอย่างสมบูรณ์แล้ว ความยาวลำตัวจะลดลงเหลือ 1/3 ของขนาด เพิ่มพลังขึ้น 3 เท่า และตอนนี้ด้วยความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลที่ซื้อวัสดุล้ำค่าเพื่อฝึกฝนมัน หลัวเฟิงสามารถลดขนาดลงได้สองเท่า เพิ่มพลังได้ถึงสองเท่า Strengthening เพิ่มพลังสองเท่าเทพสถานโลก เพิ่มความมันอีกสองเท่าดังก้อง กรงเล็บของมันเฉือนทำให้ไปกาหลัวกระอักเลือดออกมาทันทีซิ่วเร็วราวกับสายฟ้าแลบฟาดผ่านไป ไปกาหลัว เร็วจนไม่มีเวลาแม้แต่จะหลบ ถูกกระแทกอย่างแรงจนดาบของเขากระเด็นออกจากมือ แขนของเขาแยกออกทันที เลือดสดกระเซ็นไปทั่ว โชคดีที่สัตว์ร้ายเขาทองรั้งไว้โดยไม่โจมตีเต็มกำลัง มิฉะนั้นมันจะฆ่าไปกาหลัวได้อย่างง่ายดายสัตว์ร้ายเขาทองหายไปและหลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้นในอวกาศดีฟาน หลัวเฟิงมองดูเขาที่ลอยอยู่ในอวกาศ ผู้บาดเจ็บหนักและไม่สามารถต้านทานไปกาหลัวได้ ไป ส่งเขาไปที่ห้องโภชนาการเพื่อพักฟื้นใช่ ใบหน้าที่เรียบง่ายและจริงใจของดีแฟนเผยให้เห็นรอยยิ้มที่แปลกประหลาดเขาเคยเป็นคู่ซ้อมของเจ้านายและถูกรังแกหลายครั้ง ในที่สุดเขาก็มีคู่หูที่ต้องทนทุกข์กับเขาแล้วพรสวรรค์ที่แข็งแกร่ง เทพของโลก ปลดปล่อยทั้งสองอย่างพร้อมกันดีแฟนและไปกาหลัว ไม่สามารถป้องกันได้เลย หลัวเฟิงส่ายหัวและยิ้ม และฉันยังไม่ได้ปลดปล่อยกฎต้นกำเนิดทองคำแม้แต่นิดเดียวด้วยการโจมตีของฉันการนอนหลับและการกิน และในทางกลับกัน เขาเติบโตขึ้นตามธรรมชาติและกลายเป็นหนึ่งเดียวกับสัตว์ร้ายเขาทอง ซึ่งคู่ควรกับชื่อที่อยู่ยงคงกระพันในระดับเดียวกัน แม้แต่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ก็ยังยากที่จะหาคู่ต่อสู้ที่ใกล้เคียงพอในระดับเดียวกัน หากมีมนุษย์คนใดที่สามารถต่อสู้ได้ เขาจะเป็นยอดฝีมือท่ามกลางจักรวาลทั้งหมด เผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจากจักรวาลนับไม่ถ้วน ประเทศอัจฉริยะอย่างแท้จริงและหลัวเฟิง สัตว์เขาทองตัวนี้ใช้ความมั่งคั่งมากมายเพื่อฝึกฝนเทพแห่งโลกและเข้าใจกฎต้นกำเนิดของจักรวาลแค่ขยันอย่างเดียวไม่พอ เพื่อให้สามารถเอาชนะอสูรเขาทองได้ มันยากมากภายในเรือเอกภพผู้เชี่ยวชาญยอ ไปกาหลัวที่ถูกโยนเข้าไปในห้องโภชนาการตะโกนด้วยความเต็มใจได้สิ รีบรักษาเธอ หลัวเฟิงพูดอย่างสบายสบาย เมื่อเขาหายดีแล้ว เขายังคงต้องใช้ตราประทับวิญญาณธาตุ